สวัสดีครับ ผมลุงเทียนพาเลาะฮะ วันนี้ลุงพามาเลาะหน้างานลุงแล้ว วันนี้ลุงจะมาสอนวิธีการผสมสี ผสมสียังไงให้ทาขึ้นไว ไปดูวิธีการ นี่นะ นี่เป็นสีน้ำ สีอะคริลิก เป็นสีฟันบุหรี่ มีปริมาณสี อัตราการส่วนผสมของน้ำก็คือนี่ 1 ใน 4 1 ใน 4 ของถังสีเนี่ย ถ้าเป็นถังแบบนี้ก็ 1 ใน 4 เหมือนกัน อยู่ขนาดนี้ ผสม อย่าใส่น้ำเยอะนะ ไม่งั้นเนื้อสีมันจะหาย ประสิทธิภาพการของสีมันก็จะด้อยลงไป เนื้อสีมันจะน้อย วิธีการผสมที่ให้ทำอย่างนี้เนี่ย เทสีลงไปนะ มันจะพอดีถังเลยนะ สังเกตดูได้ เห็นไหม เทกลับไป เนี่ย เริ่มเข้ากันแล้ว เทกลับไป สังเกตดูได้เนี่ย เนื้อสีผสมน้ำแล้ว เนื้อสียังมีอยู่เลย เทกลับไปกลับมาสักสี่ห้ารอบ เนื้อสีก็จะเข้ากัน ก็พร้อมทาได้แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ นี่มีเนื้อสี ทาขึ้นไว สองรอบก็เรียบร้อยขึ้น แต่ถ้าเกิดใส่น้ำเยอะมันก็จะเจือจาง ก็จะทามากรอบ สีก็จะด่าง จะไม่สวย คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ลุงด้วยเด้อ บ๊ายบาย